กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องของการปวดแสบกระเพาะปวดท้องนะท้องอืดท้องเฟ้อนะกรดไหลย้อน
ครับ
คุณทานขมิ้นชันตาบีจีนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะแตกต่างเขาบอกความเหมือนที่แตกต่างคือเหมือนกันตรงที่เป็นขมิ้นชันแต่มันแตกต่างตรงวิธีการผลิต
อืม
คือถ้าเป็นทั่วไปที่คุณซื้อกินกันเนี่ยเขาจะบดทั้งผง
อ่า
ไอ้บดทั้งเปลือกขออภัยบดทั้งเปลือกออกมาเป็นผงแต่ว่าของ
เออ
บี จี เนี่ยเขาสกัดเอาเปลือกออก
อืม
เหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บดผงออกมาเมื่อบดผงออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะเขาก็จะใส่ในปริมาณที่มากกว่าคือสี่ร้อยมิลลิกรัม
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกินทั้ง สี่ห้า เม็ดทั้งแผงคุณไม่ต้องกินคุณกินแค่เม็ดสองเม็ดก็รู้เรื่องแล้วนะฮะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านสินค้ามาเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
จากที่แบบว่ายอดขายสั่งซื้อเนี่ยถล่มทลายจนผลิตไม่ทันเพราะว่าเราขายราคากันแบบจับต้องได้ในสถานการณ์ที่โควิดยังไม่ออกไปจากโลกนี้นะคะ
อืม ถูกต้อง
ขายราคาหลักร้อยค่ะ
วันนี้นะครับหนึ่งกระปุกที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านี้มีสามสิบครับซูด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่อย่างที่บอกไปวันนี้เรามีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับโปรนี้ซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจอยากจะลงติดต่อโฆษณากับรายการของเรานะฮะเม้าส์มันส์คันปากก็เบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ไปดูคุณอิงฟ้านิดหนึ่งนะฮะมีกระแสบอกว่าโอ้โหตอนนี้งานเข้ามาเยอะมากถูกไหมคุณแม่แต่มีกระแสว่าโกยไปแล้วห้าร้อยล้านบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ กูเชื่อ
เออแต่ว่าใดๆทั้งหมดจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้เรื่องราวนี้ถูกพูดถึงเยอะในเป็นวงกว้างนะฮะหลังจากที่มอบอ่าได้ครองมงกุฎไปงานก็เข้าแล้วก็กระแสดีมากๆอืม
ทุกวันนะ ทุกวันเลยอ่ะ
ล่าสุดอิงฟ้าได้ออกมาอัปเดตชีวิตให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันพร้อมตอบคำถามที่มีข่าวลือออกมาว่า เธอเนี่ยได้รายได้มากกว่าห้าร้อยล้านแล้วจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากเลยคุณอิงฟ้าบอกเคยวิ่งงานมากสุดหนึ่งวันเจ็ดงาน
เขาสวยเขา เขาสวยขึ้นนะ
เออทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนแบบนี้เนี่ยทำงานเรื่อยๆรับแบบไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนกันในสามเดือนกว่าแล้วหลังจากวันที่หกสิงหาคมงดรับงานทุกอย่างเพื่อเตรียมตัวครับไปงานมิสแกรนด์อินเตอร์ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่เป็นห่วงนะฮะตอนนี้วางแผนไว้หมดแล้วเรียบร้อยทุกอย่างที่ทำคือโอกาสที่มามันไม่ได้เข้ามาบ่อยๆเราต้องทำงานตอบแทนองค์กรด้วย
อืม เวียดนาม อืม อ่า
เช้าสุดที่ทำคือตีห้านะฮะ
อืม
เบสิกคือเจ็ดโมงเช้า
เออ
วิ่งงานมากสุดในเจ็ดงาน
อืม
ปกติเดี๋ยวโอ้โหสามสี่งานคุณอิงฟ้าบอกก็พอแล้วแต่งานนี้วิ่งกับสิบงานกันเลยนะ
เออ ใช
และในส่วนของข่าวที่บอกว่าฟันเงินไปกว่าห้าร้อยล้านแล้วคุณอิงฟ้ายืนยันเลยนะว่ายังไม่ถึงนะฮะ
่ ยัง
แต่เวลาที่ได้เห็นโอกาสก็เสียดายอยากจะรับรับรับหมดเลยถ้าปฏิเสธไปเพราะว่างานแต่ละงานไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
อืม
ตอนนี้มีโอกาสก็อยากจะรีบสร้างตัวอยากทำให้เต็มที่ตั้งเป้าอยากซื้อบ้านซื้อรถให้ตัวเอง
อืม อ่า ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ทำบ้านให้แม่ไปแล้วตนเองก็ไม่ได้มีอะไรมาตั้งแต่แรกนะฮะ
อืม
ตอนนี้ใกล้ได้รถแล้วล่ะคิดว่าไม่ไกลเกินฝันเกินเอื้อมให้สมกับคำว่ามิสธุรกิจอย่างแน่นอนนะครับ
อืม อืม ถูกต้องค่ะนะคะเป็นคนรู้สึกว่าจะเป็นคนเดียวในรอบสิบปีนะที่งานเยอะที่สุดนะคะ
เอองานปังๆเลย ครับวันหนึ่งก็ล่อไปเกือบสิบงานอ่ะ
คือในสถานการณ์โควิดเนี่ยปกติเนี่ยนางงามก็จะง่อยกันหมดนะคะแต่แม่นี่ไม่เกี่ยวนะคะ
อืม ครับ
ตัดออกไปได้เลยนะคะ อิงฟ้านี่ก็เขาบอกว่าตะเวนรับงานกันฉ่ำเลย
อืม
แล้วก็มีทั้งงานงานร้องเพลงกับหมอลำ
ครับ
งานพรีเซนเตอร์
ครับ
งานรีวิวสินค้านะคะ
อ่า
คือด้อมอิงฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มชายจริงหญิงแท้
ครับ
แล้วก็กลุ่มทอมเลสเบี้ยน
อืม
นะคะ กลุ่มนี้พี่เต๋าบอกว่ากลุ่มพวกนี้คือกลุ่มคนมีเงิน
อืม
คือไม่ใช่ว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไม่มีเงินนะครับ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว เรามีเงินอยู่แล้ว แต่ว่าเราใช้เงินมาหลายปีแล้ว เราใช้เงินแล้วเงินก็หมดไปเยอะนะคะ
อืม
แต่ว่ากลุ่มกลุ่มชายจริงหญิงแท้หรือกลุ่มกลุ่มที่เขาเรียกว่าด้อมที่เป็นเลสเบี้ยนบางกลุ่มทอมเนี่ยเขาก็มีเงินเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับพวกนี้ก็ทำงานเก่งมีเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเปิดตลาดกลุ่มใหม่เมื่อเปิดตลาดกลุ่มใหม่เสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้รายได้เนี่ยเข้าเข้าบริษัทมิสแกรนด์นะฮะเมื่อวานคุยกับพี่ณวัฒน์ทางไลน์บอกเฮ้ยพี่วัฒน์มาออกรายการช่องนี้ให้หน่อยสิช่องเนี่ยเนี่ยพี่วัฒน์บอกว่าอยากไปเต๋าแต่ว่าพี่ติดงานที่เวียดนาม
อืม อืม
เราก็ไปดู ไอ จี เออก็ติดงานที่เวียดนามก็ไปเวียดนามนะคะ
ครับ เออ
ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุด
ครับในรอบสิบปีด้วย
ที่สุด ที่สุดเลยนะคะคนนี้ที่สุดแล้วนะคะที่สุดแล้วนะคะอืม
อืมแต่ว่ารายได้ยังไม่ถึงห้าร้อยล้านนะจ๊ะ
อืมนะฮะ
เดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อน
โอ้ยเขารับรับนอนอ
เออ
รับนอนอ <coughs> รับเยอะวันหนึ่งคนวิ่งเมื่อก่อนตอนที่เศรษฐกิจดีๆพี่วิ่งวันละเจ็ดงานอะ
อืม อืม
เจ็ดงานห้างานแบบไม่มีงานเลยวันละสี่อะ
อืม
แบบไม่มีงานเลยวันละสี่อะรับงานจนถึงตีหนึ่งอะสมัยก่อนอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เหรอสมัยก่อนตอนที่โควิดมาหนักๆคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
อืม
เที่ยงวันกลับบ้านแล้วอะ
อืม
ถ่ายที่นี่กับที่นั่นแล้วก็กลับบ้านแล้วอะไม่มีที่อื่นอีกเลยอะเพราะว่าบริษัทเขาก็ปิดกันหมดเพราะว่าเขากลัวสถานการณ์โควิด
อืม ครับ ใช่
พอตอนหลังโควิดมันเริ่มดีขึ้นเริ่มเปิดประเทศเริ่มอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์มันก็เริ่มกลับมาปกติทุกวันนี้ก็ทั้งวันรับทั้งวันจนถึงเย็น
ครับ
นะคะสู้กันต่อไปค่ะเพราะว่าเราเราทุกคนเกิดมามีภาระค่ะ
ครับ
นะคะโอมีภาระไหมคะ
ก็ต้องมีทุกคนอยู่แล้วภาระ
มีอะไรครับภาระของโอ
ภาระหนี้สิน
เออเหรอในโอมทำท่าโขลกให้แม่หน่อยที่
อืม ยังคงอะไรล่ะ
ทำท่าโขกโขกโขกอย่างเงี้ย
ไม่จบสักทีกับเรื่องนี้นะฮะ
แม่อยากเห็นโอมเวลาโขลก
เอาเราไปดูนี่ดีกว่าครับแซวสนั่นครับ
เวลาอ่านแล้วอ่านอ่านแล้วโขลกได้ไหมแล้วโขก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 
ไม่โคกสิไม่เอาเราแค่อ่านธรรมดาพอนะฮะ
เออนะคะ
แซวสนั่นนะครับพระนางเบอร์ต้นของช่องสามโพสต์ภาพคู่ใบแรกลง ไอ จี แล้วหลังจากที่อ่าเป็นจิ้นจิ้นจนมาเป็นจริงแต่ก็มียังไม่มีรูปคู่สักทีนะฮะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดมีรูปคู่แล้วครับจัดกระเป๋าเดินทางไปทริปท่องเที่ยวกันถึงอเมริกาสำหรับคู่หวานอย่างพระเอกหนุ่มตีหล่อคนนี้อาเล็กธีรเดชและโบเมลดาครับ
อ๋อ
แม้จะไม่ได้ลงภาพคู่กันแต่ดูจากการโพสต์ก็ชัดเจนว่าทั้งคู่ไปด้วยกันตลอดแต่ยังไม่เคยมีภาพคู่แบบนี้สักทีนะครับ
อืม ค่ะ
และล่าสุดใน ไอ จี ของคุณโบเมลดาเธอก็ทำหลายคนที่ฮือฮาไปอย่างมากเลยกับภาพคู่ใบแรกกับคุณอาเล็กธีรเดชลง
อืม
ไอ จี ครับ
ค่ะ
พร้อมกับชั่นสั้นๆเป็นอิโมจิคอนหัวใจ
อืม
หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆในวงการเข้ามาแซวด้วยความน่ารักแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาแซวกันเยอะเลยในภาพแบบนี้นะฮะบอกว่าในที่สุดก็ได้เห็นรูปคู่แล้วสักทีนะฮะรูปคู่น่ารักมากเลย
อืม อืม
บางคนบอกว่าโอ้โห รอนานมากยอมใจจริงๆแต่ผลสุดท้ายรูปคู่ก็มาแล้วน่ารักรูปคู่เลยนะฮะ
เออ อืม
บอกว่ารอติดตามทุกวันเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาแต่เขาไปเที่ยวด้วยกันตลอดไงแต่ไม่เคยมีภาพคู่ไง
ใช่ คือถ่ายที่เดียวกันแต่ถ่ายคนคนละมุม
เออที่เดียวกันแต่ลงภาพเดียวตลอดเออบอกว่าเนี่ยบอกเลยว่างานนี้สมใจ
เออ
เอฟ ซี แล้วเออภาพคู่
ค่ะนะคะแล้วเมื่อโอเมื่อไหร่โอมจะมีรูปคู่อย่างนี้บ้างอ่ะ
ไม่มีรูปคู่หรอก
ไม่นะนั่นรันเนาะอยากเห็นรูปคู่โอมกับผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไม่มีหรอกมีแต่รูปขี้
รูปพี่ไม่ต้องลงหรอกอีดอกน่ากลัว
ขี้แบบลูกคู่ขี้ไม่ใช่ขี้
อุ้ยไม่เอาไม่เอาอุบาทคุยแต่เรื่องสกปรก
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวกูจับ
<laughs> จับโขกไง
เออจับโขกหัวกันอย่างเงี้ยเออ อ่ะต่อไหมหมดเลยยัง
<coughs> หมดแล้วหมดแล้ว
เอาฝากไปด้วยนะฮะขมิ้นชันตาบีจีนะฮะความเหมือนที่แตกต่างอธิบายไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
อืม ครับ
ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องนะฮะกรดไหลย้อนคุณผู้ชมนะฮะรีบโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะสินค้ามาเรียบร้อยแล้วโรงงานผลิตเรียบร้อยแล้วเบอร์อะไรคะ
อ่าวันนี้ใครสนใจหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นเซ็ตโปรโมชั่นโปรสบายกระเป๋าวันนี้ซื้อห้ากระปุกนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นโทรเลยคุณผู้ชมอย่าช้าเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับไลน์แอดสุขภาพดีสแกน
อืม
คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใครสนใจอยากติดต่อโรงโฆษณากับรายการเรามาวางด้านหน้าเหมือนขมิ้นชันตาบีจีแบบนี้โทรเลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ